ผู้ตรวจทานไพ่ตายพาพาตองส์ อาร์คเสียงครวญครางและเสียงร้องโหยหวนก้องกังวานไปทั่ว คำราม ท่ามกลางความโกลาหลนั้น ยังมีเสียงเชียร์ดังขึ้นอีกด้านหนึ่ง ความสุข อีกด้านหนึ่ง จมอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวัง ขณะที่สี่ปีศาจชราโจมตีฝ่ายนิกายวางแผนมารอย่างหนัก เหล่าผู้บำเพ็ญของนิกายสวรรค์ลึกลับ ต่างส่งเสียงร้องด้วยความยินดี ในพริบตาเดียว ผู้เชี่ยวชาญนับสิบของนิกายวางแผนล้มตายลง โมรัลของพวกเขาถูกทำลายลงไป บางคนถึงกับหวาดกลัวจนสูญเสียความตั้งใจที่จะต่อสู้ หันไปพึ่งการหลบหนี ความพ่ายแพ้ดูเหมือนจะแน่นอน โจอี่ฟาน เราจะทำอย่างไร ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เราจะแพ้ เราต้องหนีไป ปีศาจหยางมาหาโจอี่ฟานเพื่อรายงานภัยพิบัติครั้งนี้ ด้านตะวันออกของข้ากำลังจะพังทลาย ผู้เคารพใบและคนอื่นๆ บินมาเช่นกัน ด้านตะวันตกเกือบจะจบแล้ว เหล่าผู้เฒ่าจักรวาลสวรรค์ก่อให้เกิดความตายไปทั่ว เราไปต่อไม่ได้แล้ว พอบ้านโจ เส้นทางข้างหน้าเกือบจะปิดแล้ว เราควรจะรวมกำลังและฝ่าออกไปก่อนที่มันจะสายเกินไป ผู้เคารพฉีเร่งโจอี่ฟานกล่าวว่า มันไร้ประโยชน์แม้ว่าเราจะหนีพวกเขาได้ กลยุทธ์ของเราในการเข้าไปโจมตีจากภายใน ตอนนี้ทำให้เราติดอยู่ในอาเรป้องกันของพวกเขา เราเหลือทางเลือกเดียวคือชนะหรือตาย ท่านหมายความว่ามันไร้ประโยชน์แม้ว่าเราจะลอง เราไม่สามารถทำลายอาเรของนิกายสวรรค์ลึกลับได้หรือ เราจะตายที่นี่หรือ ผู้เคารพฉีคร่ำครวญ ปีศาจหยางหายใจเข้าลึกๆ เพื่อสงบสติอารมณ์ จากนั้นจ้องมองโจอี่ฟานอย่างแน่วแน่ แล้วเราควรทำอย่างไร เราจะสู้จนตายจริง ๆ หรือ แน่นอนว่าไม่ กำจัดหัวหน้าพวกเขาก่อน แล้วที่เหลือจะตามมา ดวงตาของโจอี่ฟานส่องประกาย ขณะที่เขามองไปที่หัวหน้านิกายเสือน พวกเขาทั้งหมดเริ่มเข้าใจความหมายของเขา แน่นอนเราแค่ต้องคว้าเจ้าจิ้งจอกแก่ตัวนั้น แล้วนิกายสวรรค์ลึกลับก็จะยอมแพ้ เมื่อเห็นความกระหายเลือดในดวงตาของพวกเขา หัวหน้านิกายเสือนเข้าใจแผนการของเขา และเยาะเย้ยขณะที่เขาถอยหนี ฮ่าฮ่าฮ่าท่านต้องการข้า ท่านจะไม่มีวันได้ข้า เฮ้อเฮ้อเฮ้อเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราลอง ปีศาจหยางหัวเราะคิกคัก พี่น้องจงโจมตีจับเจ้าแก่เฒ่าคนนั้น ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับมัน คำราม พวกเขาทั้งหมดตะโกนด้วยความรู้ว่าพวกเขามีทางออก และมุ่งเน้นพลังของพวกเขา บินตรงไปที่หัวหน้านิกายเสียน ดวงตาของพวกเขาเป็นดั่งโจรที่จ้องมองหญิงสาวที่ร้อนแรง หัวหน้านิกายเสียนตัวสั่น และใบหน้าเคร่งขรึม ในเวลาที่สำคัญเช่นนี้ เขาได้กลายเป็นเป้าหมายเดียวของทุกคน ทุกคนต้องการเขาเป็นโล่ ผู้เชี่ยวชาญของนิกายสวรรค์ลึกลับ เห็นว่าหัวหน้านิกายของพวกเขาอยู่ในอันตรายและเข้ามาช่วยเหลือ ดังนั้นการต่อสู้ที่ขมขื่นจึงเปลี่ยนไปอีกครั้งครั้งใหญ่ มันไม่ใช่สนามรบที่กระจัดกระจายอีกต่อไป แต่เป็นสนามรบที่มีหัวหน้านิกายเสียนอยู่ตรงกลาง ราวกับว่าเขาเป็นสินค้าที่ร้อนแรงที่สุด และทุกคนต้องมีส่วนแบ่ง ฮิฮิฮิเสียนแก่นั่งนิ่ง ๆ และเป็นโล่เนื้อที่ดีให้เราออกไป ผู้เชี่ยวชาญขั้นอากาศธาตุมากกว่า 30 คนของนิกายวางแผนมารจ้องมองเขาจากระยะ100 เมตร และเปิดตัวการโจมตีวิญญาณ หัวหน้านิกายเสียนกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลลงมาตามหน้าผาก แม้แต่เขาก็รับมือกับการโจมตีเช่นนี้ไม่ได้ อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาอยู่ในอันตราย เสียงคำรามของมังกรก็ก้องกังวาน ในแสงวาบ ทะเลแห่งวิญญาณมังกรพุ่งเข้าใส่พวกเขา ในชั่วพริบตาเดียวเสียงหอนก้องกังวาน และผู้เชี่ยวชาญกว่า 30 คนถูกรีบถอยหลัง ส่วนหัวหน้านิกายเสียน ตรงหน้าเขาคือวงกลมของเหล่าผู้เฒ่าที่มีมังกรสีเหลืองที่น่ากลัวบินอยู่ด้านบน ฝ่ายนิกายวางแผนร้องออกมา ผู้เฒ่าจักรวาลสวรรค์ พวกเขาไปถึงที่นั่นได้เร็วขนาดนั้นได้อย่างไร พวกเขารวมตัวกันใกล้กับโจอี่ฟาน มองดูสี่ปีศาจชรา ฝ่ายนิกายสวรรค์ลึกลับก็มุ่งเน้นไปที่หัวหน้านิกายเสียน เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความดูหมิ่น ในพริบตาเดียวไม่มีการต่อสู้ใดๆอีกต่อไป ฝ่ายต่างๆยืนอยู่ตรงข้าม ขณะที่นิกายสวรรค์ลึกลับเต็มไปด้วยความกล้าหาญ นิกายวางแผนมารตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทั้งหมดเพราะผู้เฒ่าสี่ตนที่น่ากลัวมาก ฮ่าฮ่าฮ่าโจอี่ฟาน การต่อสู้กับเจ้ามันต่ำเกินไปสำหรับข้า โดยผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของนิกายสวรรค์ลึกลับ เจ้าจบแล้ว เจ้าต้องการข้า ฮึม เจ้าต้องผ่านผู้เคารพของพวกเราก่อน หัวหน้านิกายเสียนตะกอนด้วยความภาคภูมิ เสียนเสาอวีก็ต้องโอ้อวดเช่นกัน เพราะเป็นลูกชายของเขา โจอี่ฟาน ปีศาจชั่วร้าย เจ้าหลอกน้องสาวคนเล็กของข้า และต่ำต้อยกว่าสุนัข ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และโยนให้หมาป่าในไม่ช้า ฮ่าฮ่าฮ่านิกายวางแผนมารโกรธแค้นแต่ไร้พลัง ความหวังสุดท้ายของพวกเขาอยู่ที่โจอี่ฟาน หันไปหาทางแก้ไข ตอนนี้จะทำอย่างไรพ่อบ้านโจ เจ้าผลักดันข้ามาไกลขนาดนี้ ดังนั้นอย่าเสียใจในภายหลัง ข้าจะต้องใช้ไพ่ตายสุดท้ายของข้า ดวงตาของโจอี่ฟานวาบขึ้น ขณะที่เขาเล่นกับแหวนของเขา ปีศาจหยางหน้าจริงหน้า โจอี่ฟาน เจ้าจะสู้เองหรือ เจ้าอยากสู้หรอ
ฮั่นเฉียนอิงขมวดคิ้ว พวกเขามีผู้เคารพทั้งสี่คนนั้น เจ้าไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ คุยหลังโบกมือเธอด้วยรอยยิ้ม เฉียนอิง เจ้าไม่เข้าใจพ่อบ้านโจ เขามีท่าไม้ตายสุดยอด เจ้ายังไม่เคยเห็นเปลวไฟดำของพ่อบ้านโจ ปีศาจอะไรก็ตามที่ได้พบกับมันก็จบชีวิต เอิมโจอี่ฟานกระแอม ก่อนที่คุยหลังจะพูดจบ พูดตามตรง เขาก็ไม่รู้จะรับมือกับผู้เฒ่าทั้งสี่คนอย่างไร เปลวไฟคำรามนั้นมีพลังทำลายล้างอย่างเหลือเชื่อจริงๆ แต่หลังจากการรวมมังกรคู่ เขาก็ไม่เคยใช้มัน เพราะเปลวไฟคำรามต้องการเปลวไฟทองคำทำลายล้าง และเปลวไฟสีฟ้าอมเขียวที่จะรวมกับฟ้าผ่าสีม่วง เขาไม่มีทางที่จะได้เปลวไฟทองคำมา ที่เขาได้มาจากการรวมมังกรคู่ ถูกขโมยมาจากเย่หลิน ไม่ใช่ของเขาเอง ดังนั้นวิธีการนั้นจึงใช้ไม่ได้ และไม่มีทางที่จะเอาชนะพวกผู้เฒ่าปีศาจชราได้ ส่วนวิธีการอื่น มันเป็นสิ่งที่เขาขโมยมาจากคฤหาสน์มังกรคู่ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ แต่มันสามารถใช้ได้เฉพาะในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น การเปิดเผยมันจะทำให้เขาเป็นเป้าหมายขนาดใหญ่ แต่คำพูดของคุยหลางทำให้ทุกคนหันมาหาเขา ทุกคนกระตือรือร้นที่จะเห็นว่าพ่อบ้านโจผู้ยิ่งใหญ่จะเปิดเผยอะไร แม้แต่สี่ปีศาจชราก็เชื่อว่าเป็นไปได้ โอ้ ดังนั้นเจ้าเป็นหัวหน้าของพวกอันธพาลตัวน้อยนี่หรอ แสดงให้ข้าดูซิว่าเด็กผู้หญิงจะทำอะไรกับพวกเราสี่คนได้ หวังว่าเจ้าจะสามารถเปิดตาให้พวกเราได้ ฮ่าฮ่าฮ่าโจวอี่ฟาน มาท้าทายผู้เคารพของพวกเราสิถ้าเจ้ากล้า มันต่างอะไรกัน ตั้งแต่เจ้าก็จะตายอยู่ดี แม้ว่าเจ้าจะไม่ทำก็ตาม ฮ่าฮ่าฮ่าหัวหน้านิกายเสียนเยาะเย้ย โจวอี่ฟานยิ้มให้พวกเขาทั้งหมด แม้จะถอนหายใจอยู่ภายใน ข้าจะต้องให้พวกท่านผิดหวัง ข้าไม่ได้วางแผนที่จะสู้ นิกายวางแผนมาลังงงงวยและส่ายหัว แม้แต่พ่อบ้านโจก็หายทางไม่ได้ จากนั้นโจอี่ฟานก็พูดต่อ อย่างไรก็ตาม ข้าต้องใช้ไพ่ตายใบนี้ จำไว้ พวกเจ้าบังคับข้าให้ทำมัน ดังนั้นอย่าร้องไห้ในภายหลัง โจอี่ฟานกระดิกมือของเขา และในแสงอันงดงาม เด็กชายอายุ7 ขวบก็ปรากฏตัวขึ้น กูซานถง เด็กแสบที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ พร้อมกับหาวอย่างยาวนาน กูซานถงยืดเอวของเขา มองโจอี่ฟานอย่างเบื่อหน่าย พ่อ ทำไมถึงใช้เวลานานจัง ข้าเกือบจะหลับแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าข้ายังไม่ได้นำเจ้าออกมาเลยใช่ไหม เจ้าเป็นไพ่ตายของเรา ข้าจะแสดงเจ้าให้พวกเขาดูได้อย่างไร ข้าจำเป็นต้องรอจังหวะที่เหมาะสม โจอี่ฟานยิ้มอย่างสดใสราวกับเด็กไร้เดียงสา กูซานถงพยักหน้า เชื่ออย่างสนิทใจ อย่างไรก็ตาม ฝูงชนงงงวย แม้แต่ปีศาจหยางก็เริ่มสาปแช่งเขา อะไรกันเนี่ย ทำไมเจ้าถึงนำเด็กออกมาเมื่อเจ้ากำลังพูดถึงไพ่ตาย เขาคือไพ่ตายของข้า ด้วยการพยักหน้าอย่างชัดเจน โจอี่ฟานพูดด้วยความภาคภูมิใจ ในฐานะพ่อ ลูกชายของข้าคือไพ่ตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้า นิกายสวรรค์ลึกลับ ฟังให้ดีๆ และฟังอย่างถี่ถ้วน เพื่อที่จะได้ข้าท่านจะต้องผ่านลูกชายของข้าก่อน เสียงอันดังของโจอี่ฟานทำให้กูซานถงยืดอกด้วยความภาคภูมิใจ การยับยั้งน้ำท่วมเพื่อพ่อของเขาเป็นเกียรติสูงสุดของเด็กคนนี้ อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครที่นี่มองแบบนั้น ทั้งสองฝ่ายงงงวย มองจากพ่อไปหาลูก ขณะที่พวกเขาสาปแช่ง เจ้าสัตว์เดรัจฉาน